อันนี้ในส่วนของ Roman Chair นะคะคือเก้าอี้โรมัน เราจะใช้เก้าอี้โรมันในการบริหารบั้นท้ายนะคะ คนส่วนมากจะใช้เก้าอี้โรมันในการ บริหารหลัง แต่วันนี้เราจะใช้ในการบริหารบั้นท้ายนะคะ เราจะก้มลงไป จะโน้มตัวลงไปจนสุดเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นมา แค่นี้พอ ลงไปสุดนะคะ ตอนขึ้นมา บีบก้นเราด้วยฟุบ อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลงไปแล้วเราขึ้นสูงฟุบแบบนี้ แปลว่าเราจะบริหารหลังเราตรงนั้น นี่มันจะเป็นการ บริหารด้านหลัง แต่ถ้าเราจะบริหารก้นของเราเราจะ ลงไปสุดแล้วก็ขึ้นมาประมาณ ตัวตรงๆก็พอ อันนี้น้องฝ้ายเขาแข็งแรงแล้วนะคะ พี่ก็เลยจะ ให้น้องฝ้ายถือ แผ่นน้ำหนักด้วย โอเคค่ะ ลงไปสุดค่ะ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ ตอนนี้พอจ้า อย่าลืมบีบก้นด้วยนะ ฝ้ายเป็นไงบ้าง รู้สึกไหมถึงก้น
รู้สึกค่ะ
อ๋อ โอเค โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเก้าอี้โรมันที่ใช้บริหารบั้นท้าย